สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ อันนี้แบกเป้เลาะ กะสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาบุญผะเหวดนะครับ บุญผะเหวดประจำปีเดือน3ครับ เป็นหมู่บ้านน้อยๆนะครับบ้านหนองหัวแฮด อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮานี่นะครับ มื้อนี้ มีโอกาสเพิ่นทำบุญผะเหวด เทศ แหล่นางมัทรี พระเวสสันดรนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีอีสานดั้งเดิมนะครับ สืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม จากรุ่นสู่รุ่นจากผู้ใหญ่สู่ผู้น้อยนะครับก็เด็กน้อยก็ กลมกลืนกับวัฒนธรรมสืบสานประเพณีอีสานนะครับฮีตตามฮีต12คอง14ครับผม นี่แหละครับมื้อนี้เพิ่นก็จะเป็นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นประปาน้อยเพิ่นก็สิมาแต่ละตำบลแต่ละ หมู่บ้านนะครับเพิ่นก็มาซอยกัน นะครับเพิ่นก็มี กลองยาวแห่ บางทีเพิ่นก็เปิดเพลงนะครับตามยุคตามสมัยนะครับบางทีมันมาบ่พร้อมกันเนาะคันแม่นกลองยาวเพิ่นก็สิ ตีกัน หลายรอบเพิ่นก็เลยเปิดเพลง ครับผมก็ถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามของชาวอีสานอีก ประเพณีหนึ่งนะครับสำหรับบุญเดือน3แห่ผะเหวดเข้าเมืองนะครับเพื่อจะให้เข้าช่วงเทศกาล ฤดูสงกรานต์นะครับหลังจากสงกรานต์เราก็บุญบั้งไฟบุญบั้งไฟแล้วก็สิเริ่ม ลงนาเฮ็ดข้าวเฮ็ดปลานะครับประเพณีขอฟ้าขอฝนนะครับอันนี้ก็เป็นประเพณีของชาวอีสานนะครับก็ถือว่า แบกเป้เลาะได้เข้ามา เบิ่งประเพณีเต็มโตนะครับแต่ก่อนก็บ่ค่อยได้มาปานใดครับมื้อนี้มีโอกาสได้มากลับบ้านก็เลยได้มาเบิ่ง ประเพณีเพิ่นนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิ เตรียมต้นไม้นะครับต้นไม้ต้นไอ้เขาเอิ้นต้นเงินต้นทองนะครับแห่อ้อมโบสถ์นะครับเพิ่นก็แห่อยู่ประมาณ ที่ผมเบิ่งเพิ่นก็แห่สามรอบนะครับเวียนจากซ้ายไปขวา นะครับ3รอบนะครับแล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็สิเอาไป ให้พระอาจารย์เพิ่นนะครับ รับศีลรับพรกันแล้วก็เป็นการจบพิธีนะครับแต่ละหมู่บ้านของชาวภาคอีสานนะครับช่วงบุญเดือน3นี่เพิ่นก็น่าจะมีเกือบทุกหมู่บ้านนะครับบุญผะเหวด บุญผะเหวดเพิ่นก็มีการเทศน์แหล่นางมัทรีนะครับตามประเพณีของพระเวสสันดรนะครับไผเคยเบิ่งไอ้ นิทานชาดกของไอ้พระพุทธเจ้านะครับมันจะมีตอนหนึ่งตอนที่เพิ่นแห่ผะเหวดเข้าเมืองนะครับที่เพิ่นทานให้ทานลูกทานเต้าให้ชูชกนะครับคันแม่นผู้ใดก็เคยอ่านเบิ่งตำรานะครับเพิ่นก็หลังจากนั้นเพิ่นก็แห่ผะเหวดเข้าเมืองครับก็เป็นอีกช่วงหนึ่งเป็นนิยายคำขอนคำเล่าเรื่องราว เรื่องของชาวภาคอีสานนะครับแต่ละหมู่บ้าน มื้อนี้ ก็ถือว่า <laughs> ม่วนม่วนครับกลองยาวเพิ่นฟ้อนพากันมารับศีลรับพรเต็มโต นะครับ มื้อนี้ก็เราจะเป็นรอบที่สองนะ ผมก็มีโอกาสถ่ายผมก็ถ่ายไปนำล่ะครับเพิ่นก็ฟ้อนไปนำนะครับ ก็ อบอุ่นใจนะครับเป็นสำรวจไอ้ตัวศาลานะครับแต่ละบางบ้านเพิ่นก็บ่มีโบสถ์มีศาลานะครับวัดบางทีเป็นสำนักสงฆ์ส่วนมากเพิ่นจะ ที่สร้างนี่เพิ่นก็จะเป็น ตัววัดนะครับเพิ่นสิเฮ็ดบุญผะเหวดใส่ที่วัดเลยมันก็จะมีโรงทาน สำหรับ ให้ผู้แขกผู้มาเยือนผู้มาทำบุญนะครับได้กินได้ทานกัน นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเรานะครับยุคนี้ก็หนุ่มสาวก็สิค่อนข้างหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ ไปทำงานต่างบ้านต่างเมืองเนาะกว่าสิกลับมาลางเที่ยก็บ่ได้มาคันสิมาก็ส่วนมากจะมาเป็นช่วงงานเทศกาลใหญ่ๆก็เป็นสงกรานต์ ช่วงบุญบั้งไฟนะครับคันเทศกาลน้อยๆบางคนก็มีโอกาสได้มาก็ได้มาบางคนก็ติดงานเนาะมันก็เป็นตามยุคตามสมัยของเราแต่ว่าพวกผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็ยังถือขนบธรรมเนียมประเพณีอีสานไว้คือเก่านะครับตราบจนชั่วลูกชั่วหลานพู้นล่ะครับขนบธรรมเนียมประเพณีของ บุญเดือนสามบุญผะเหวดแห่เลดนางมัทรีนะครับเพิ่นก็มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับของทุกปีเพิ่นก็ประมาณ7ตัดเอาไปประมาณบุญเดือนสามนะครับก็จะมีนางแห่นางรำแล้วก็เพิ่นก็พากันแห่ไปรอบโบสถ์นะครับ เพื่ออาศัยก็ เป็นตามวัฒนธรรมอีสานน่ะเนาะ ตามประเพณีฮีต12คอง14ของอีสาน เพิ่นหลังจากเพิ่นดีครบเวียนครบ3รอบแล้วเพิ่นก็สิเอาต้นดอกไม้ต้นเงินต้นทองนี่นะครับไปถวายให้พระอาจารย์ เพิ่นทำพิธีให้นะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีหลังจากเสร็จพิธีแล้วเพิ่นก็มา มีน้ำมีปลามีข้าวมีข้าวปุ้นนะครับส่วนมากอีสานเพิ่นจะมาเลี้ยงด้วยข้าวปุ้นนะครับข้าวปุ้นมันเป็นโรงทาน มีน้ำมีหยังนะครับ แต่ละหมู่บ้านเพิ่นก็มีการต้อนรับ ขับสู่ของอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เป็นประเพณีสืบสานกันมานะครับ เดี๋ยวแบกเป้เลาะสิพาไปเบิ่งเพิ่น ถวายต้นกันต้นเงินต้นทองนะครับผู้เฒ่าเพิ่นก็เอาหลังจากที่เพิ่นแห่มันแล้วเพิ่นก็มารวมตัวนะครับ อาจารย์เพิ่นก็สิมาให้ศีลให้พรนะครับว่า เอามาทำบุญครั้งนี้เพื่อรับศีลรับพร ถวายสังฆศอกสังฆทานเพื่อให้ บุญกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้รับผลบุญผลกุศลนะครับ เกิดชาติหน้าก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแต่ละ หมู่บ้านแต่ละ ตำบลแต่ละผู้คนเพิ่นก็ อธิษฐานจิตตั้งมั่นให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เพื่อให้เป็นบุญกุศลกุศลทานกุศลบุญนะครับเพิ่นก็ถวาย พระเพิ่นก็ให้ศีลให้พรนะครับ นี่เป็นถือว่าเป็นประเพณีอีกประเพณีหนึ่งของชาวอีสานนะครับ ซึ่งน่าจะมีคิดว่าน่าจะมีแต่แค่ภาคอีสานนะครับ บุญผะเหวดนี่น่าจะมีแต่แค่ภาคอีสานภาคเดียวนะครับ ของชาวอีสานทั้งหมดเลย นะครับ ก็ถือว่าเป็น ประเพณีอันดีงามนะครับ แบกเป้เลาะก็มีโอกาสได้เข้ามา ได้เบิ่งถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องต่างบ้านต่างเมืองต่างถิ่นได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เฮาไปเบิ่งกันไปยาวๆไปเลยครับ ก็ มีความสุขครับ ถือว่าบุญกุศล ได้จริงๆนะครับ อันนี้ความสุขที่เกิดจากใจนะครับบ่ได้เกิดจากตัวเงินตัวทองเลย เงิน10บาท5บาท20บาทพระอาจารย์เพิ่นก็ให้ศีลให้พรเบิดนะครับ การทำบุญนี้ก็คือ บุญกุศลต่างๆ ได้รับศีลรับพรนะครับสำหรับคลิปนี้แบกเป้เลาะก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ